นะหน้าทอง คือนะประเภทหนึ่ง ปรากฏอยู่ในตำรับคัมภีร์โบราณ ที่ผ่านมามีตำราเก่าแก่มากมายที่ได้กล่าวถึงการลงนะหน้าทอง ในสังคมในอดีตกาล ดังได้เห็นในเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่มีตำนานนะหน้าทองปรากฏอยู่เป็นหลักฐานชัดเจนว่า คนไทยในสมัยนั้น นิยมไปให้พระเถราจารย์ที่มีความชำนาญในด้านนี้ เป็นผู้ลงนะหน้าทองให้ คัมภีร์โบราณบันทึกไว้ว่า ผู้ที่ได้รับการลงนะหน้าทอง เปรียบเสมือนผู้มีบุญญาธิการ มีผู้คนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุน เป็นที่รักใคร่แก่บุคคลทั่วไป การลงนะหน้าทองจะใช้แผ่นทองคำแท้ๆ ตั้งแต่จำนวน 3 9 ถึง 108 แผ่น แล้วแต่ความพึงพอใจ ที่เชื่อกันว่าเมื่อได้ลงนะหน้าทองแล้ว ผู้นั้นจะต้องปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม แผ่นทองจะติดอยู่ที่กะโหลกด้านหน้าผากตลอดไป การลงนะหน้าทองเป็นศาสตร์ที่มีอำนาจสูงส่ง เสริมดวงชะตาในด้านเมตตามหานิยม เสริมดวงชะตาบารมี เสริมสิริมงคลโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง บังเกิดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต พลิกชะตาจากที่ร้ายกลายเป็นดี ส่วนของคาถาและพิธีไม่มีผลร้ายใดๆ การลงนะหน้าทอง พระคณาจารย์สมัยโบราณจะลงยันต์นะเมตตา ซึ่งถือเป็นยันต์ประเภทหนึ่งที่นิยมใช้กันมากในหมู่พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง มีพระพุทธคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ ลงได้ทั้งวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลัง และยังสามารถลงได้ที่บริเวณหน้าผากและมือทั้งสองข้างอีกด้วย โดยการนำแผ่นทองที่จารึกอักขระยันต์นะเมตตา นำไปลงบริเวณหน้าผาก ฝ่ามือ พระคณาจารย์ท่องพระคาถาอธิษฐานจิต แผ่เมตตาบารมี โบราณถือว่าเป็นพิธีมงคลอย่างยิ่ง ผู้ที่ได้รับการลงแล้วนั้น จะเป็นผู้ดัง มีวาจาไพเราะ เสนาะหู แม้ใครได้ยินเพียงเสียงก็จะหลงใหลในวาจา จึงเป็นที่นิยมกันมากในหมู่นักเจรจาธุรกิจ พ่อค้า แม่ค้า และประชาชนทั่วไป เมื่อลงแล้วทำให้เกิดมีเสน่ห์ที่ใบหน้า มีคนให้ความสนใจมากมาย ค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีคนรักใคร่เอ็นดูเมตตาแบบไม่รู้ตัว เพื่อนร่วมงานนิยมชมชอบ เจ้านายเมตตาสม่ำเสมอ การงานก้าวหน้า ชีวิตดีขึ้นตามลำดับ ที่สำคัญมีคนนับหน้าถือตามากยิ่งขึ้น คนที่เคยลงนะหน้าทองจะทำให้ปัญหา ความทุกข์ มลายหายไปทุกเรื่อง ผู้คนที่พบปะจะยิ้มแย้มแจ่มใส เอาใจใส่ดี การลงนะหน้าทองโบราณว่าถ้าทำด้วยความศรัทธาแล้วไซร้จะได้แต่ของดีกลับไปอย่างแน่นอน การลงนะหน้าทองปัจจุบันถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยในแบบอย่างโบราณจารย์ เป็นมหาเสน่ห์ที่มาจากทองคำที่บริสุทธิ์และการกระทำแต่คุณงามความดี ที่เป็นตบะบารมี เป็นมหาเสน่ห์ของคนที่ลงไปแล้ว จะฝังอยู่ที่รอยยิ้ม ฝังอยู่ที่คำพูดและการกระทำอย่างแท้จริง การลงนะหน้าทองได้รับการถ่ายทอดมาจากหลายครูหลายอาจารย์ เป็นการครอบถ่ายทอดแบบโบราณที่สืบทอดมา ยังผลให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อผู้รับมอบนะ และผู้ประสิทธิ์ให้นับเป็นวิชาที่หาผู้รู้และทำจริงได้ยาก นะหน้าทองเป็นศาสตร์โบราณโดยการใช้ธาตุทองเป็นตัวลง เนื่องจากเป็นธาตุที่มีความเป็นสิริหรือแสงสว่างภายในตัว การใช้ทองคำเปลวบริสุทธิ์ ซึ่งถือว่าเป็นของสูง ลงที่ใบหน้าประกอบกับอักขระที่มีการเรียกเฉพาะตนว่าตัวนะหน้าทอง วิธีการลงนะหน้าทอง โดยมากมักจะเห็นการลงนะหน้าทองจะลงกันที่บริเวณหน้าผาก แต่ทั้งนี้การลงนะหน้าทองนั้น หากจะลงให้เต็มตามสูตรจริงๆ จะมีตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ 1. หน้าผาก เป็นจุดใหญ่ที่สุดของใบหน้า และถือเป็นจุดที่สามารถเห็นเด่นชัด จุดนี้ถือว่าเป็นที่รวมของสิริบนใบหน้า และเป็นจุดสำคัญที่สุดในการลงนะหน้าทอง 2. เปลือกตา หรือใต้ตา จุดนี้เพื่อให้ยามที่ใครสบตา หรือยามที่กระพริบตา ผู้ที่มองมาจะรู้สึกนึกรักและนิยมชมชอบในตัวผู้ที่ลงนะหน้าทอง 3. แก้ม เพื่อให้เป็นที่รัก การลงที่แก้มจะเรียกว่าวิชาพรหมสีหน้า เป็นเมตตาอย่างประเสริฐ 4. กราม เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือยามพูดเจรจา 5. ที่ติ่งหูสองด้าน เป็นที่สถิตของเทวดารักษาอายุ 6. ท้ายทอย เพื่อเป็นที่รักยามที่คนมองมาจากด้านหลัง 7. ลิ้น เรียกว่าสาริกาลิ้นทอง เป็นวิชาลงทองที่มีสูตรเฉพาะแยกออกมาอีกสาขาหนึ่ง 8. กระหม่อม เป็นจุดเข้าออกวิญญาณและปราณพลังชีวิต เป็นจุดศูนย์รวมของพลังชีวิตมนุษย์ และเป็นที่สถิตของเทวดา 9. คาง เป็นส่วนที่ต่ำสุดของใบหน้า ลงจุดนี้เพื่อเป็นที่เคารพยำเกรง สำหรับการเตรียมตัวควรเลือกวันที่เหมาะสม อย่างวันพฤหัสบดี เพราะถือว่าเป็นวันครู บ้างก็ว่าวันจันทร์ เพราะเชื่อว่าวันจันทร์คือวันเมตตา ควรทำในเวลากลางวัน ไม่นิยมทำในหลังช่วงเวลาตะวันตกดินไปแล้ว ส่วนสถานที่นั้นไม่ควรจะเป็นที่ลับส่วนตัว ต้องโปร่งโล่งสามารถให้เพื่อนหรือคนอื่นอยู่ด้วยขณะที่ทำพิธี หลังจากทำพิธีลงนะหน้าทองเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีข้อห้ามตามที่ได้กำหนดไว้ เช่น ห้ามพูดหยาบคาย ด่าพ่อว่าแม่ ห้ามบ้วนน้ำลายลงโถส้วม ห้ามกินของเหลือจากคนอื่น ห้ามกินน้ำร่วมกับผู้อื่น เช่น ร่วมแก้ว ร่วมขวด ห้ามกินของเซ่นไหว้ของงานศพ ห้ามลอดราวตากผ้า ห้ามคนเล่นหัว ห้ามลอดต้นกล้วยที่มีหัวปลี ห้ามลอดใต้ถุนบ้านที่มีศพอยู่บนบ้าน ซึ่งข้อห้ามนั้น บางที่บางภูมิภาคจะมีความแตกต่างกันไป แต่หลักๆก็จะมีประมาณที่ได้กล่าวไปแล้ว และทุกข้อต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่เช่นนั้นจะทำให้ของเสื่อมลงได้ ต้องระวังให้เป็นอย่างดี การจะเป็นศิษย์มีครูต้องเป็นคนดี จิตใจดี ไม่คิดร้ายกับคนอื่น และต้องขยันตั้งใจทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบอย่างใส่ใจ แล้วผลที่ได้รับจะตอบแทนอย่างมหาศาล กรรมวิธีท่องคาถานะหน้าทอง พระคาถานะหน้าทอง เมื่อถึงบทพระคาถาแต่ละตัวให้ทำตามแต่ละบทนั้น ท่องถึงตัวนะก็ให้กำหนดจิตนึกเขียนที่กลางเศียรพระลักษณ์หน้าทองเป็นตัวอักขระตัวนะ ท่องถึงบทโมก็เขียนอักขระตัวโมลงบนหน้าผาก ท่องถึงบทพุทธก็ให้เขียนพุทธลงที่หูทั้งสองข้างข้างละตัว ท่องถึงบททาก็ให้เขียนทาลงที่ตาทั้งสองข้างข้างละตัว ท่องถึงบทยะก็ให้เขียนยะลงที่ลิ้น กำหนดน้อมจิตอธิษฐานให้หน้าของเราเป็นพระพักตร์พระลักษณ์หน้าทอง เข้าหาเจ้านายเป็นเมตตาอย่างประเสริฐสุดสารพัดจะใช้ วิเศษยิ่งนัก ใช้เสกหน้าทองก็ได้ คาถา ให้ท่องนะโมสามจบ แล้วกล่าวตามด้วย นะ กาโร กุกะกุสันโธ สิโลมัชเย ขออัญเชิญพระกุกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เบื้องศีรษะของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง นะกาโร สุวัณโณเจวะ นะ งามคือดังแสงทอง รัศมีสีส่องไปทั่วสกลกายา เป็นที่เสน่หาแก่คนทั้งหลาย เดชะพระกุกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายะเต โมกาโรโกนาคะมะโน นะลาทิเต ขออัญเชิญพระโกนาคะมะสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ที่หน้าผากของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง โมกาโรมะนีโชตัง กังโม งามคือแสงแก้วมณีโชติส่องแสงโปรดอยู่เบื้องหน้าผาก หญิงเห็นให้หลงใหล ชายเห็นให้หลงรัก เห็นหน้าให้ทายทัก เป็นมหานิยม เดชะพระโกณคมะสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายะเต พุทธกาโร กัสสโป เทวะกันเน ขออัญเชิญพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ในโสตทั้งสองของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง พุทธกาโร สังฆเมวาจา วุต งามคือแสงสังอยู่ในโสตทั้งสองของข้าพเจ้า ป้องกันบำบัดโรคโรคาพยาธิทั้งหลาย เดชะพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายะเต ทากาโร โคตโมทะเวเนตเต ขออัญเชิญพระศรีสากกยมุนีโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ในเนตรทั้งสองของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง ทากาโร สุริยังเจวะ จันทังเจวะ ทา งาม คือดังแสงพระอาทิตย์ แสงพระจันทร์ สมณชีพราหมณ์ มนุษย์ บุรุษ หญิงชายทั้งหลายเห็นเนตรทั้งสองของข้าพเจ้า ให้มีจิตคิดเมตตายินดี เดชะพระศรีศากยมุนี โคตมะบรมครูเจ้า ประสิทธิวิชายะเต ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ขออัญเชิญพระศรีอริยไมตรีสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ในลิ้นของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง ยะกาโร มุขเมวจะ ยะ งาม คือดั่งแสงมุกส่องแสงสุขอยู่ในลิ้นของข้าพเจ้า จะเจรจาพาทีด้วยสมณพราหมณ์มณจาริ มนุษย์ บุรุษ หญิงชายด้วยถ้อยคำให้มีจิตเมตตากรุณาแก่ข้าพเจ้าเถิด เดชะพระศรีอริยไมตรีสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิ์วิชายะเต สัพเพชนานัง พหูชนานัง คือคนทั้งหลายเอ๋ย มึงเห็นหน้ากู ให้มึงรักกู ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งกลางวันกลางคืน ชยังสุขัง ลาภัง พุทโธโส ภควา ปัญจพุทธา นะมามิหัง ปิยะเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมา นะมุตตะโม ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินิ นะทะริยัง นะมามิหัง เมื่อท่องคาถาณหน้าทองแล้วให้อธิษฐานแผ่เมตตาว่า พุทธังอนันตังธัมมัง จักวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ